นะครับ
ส่วนเรื่องนี้นะครับเป็นการขอความช่วยเหลือเหมือนกันแต่ว่าเป็นญาติญาติครับที่บอกว่าเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือเด็กชายคนนี้หน่อยน้องอายุ สิบสาม ปีแต่ว่ามีน้ำหนักถึง สองร้อย กิโลกรัมนะครับแถมยังเป็นเด็กพิเศษพูดไม่ได้ตอนนี้มีเพียงแค่คุณตาวัย แปดสิบ ปีที่คอยดูแลเท่านั้นครับ เด็กชายคนนี้นะครับมีอายุเพียง สิบสาม ปีแต่ว่ามีน้ำหนักตัวกว่า สองร้อย กิโลกรัมแถมยังเป็นเด็กพิเศษพูดไม่ได้อาศัยอยู่ในบ้านพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลบ้านแดนอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ครับ โดยญาติๆได้ขอความช่วยเหลือไปที่มูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีเนื่องจากครอบครัวนั้นมีฐานะยากจนแล้วมีเพียงคุณตาอายุมากถึง แปดสิบ ปีเป็นญาติเพียงคนเดียวที่คอยดูแลนะครับ ทางด้านนายบุญเลิศฉ่ำสนอผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่อาศัยอยู่ในบ้านใกล้ๆกันนะครับก็บอกว่าคุณตาและคุณยายของน้องเนี่ยคอยดูแลน้องมาตั้งแต่สามขวบ ทั้งสองคนเนี่ยรักหลานมากถึงแม้ว่าหลานจะป่วยพูดไม่ได้ก็ตาม ส่วนอาการของน้องเริ่มน้ำหนักเยอะตั้งแต่สี่ขวบครับแล้วน้ำหนักตัวก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ละมื้อนะครับน้องจะกินข้าวสองจานโตๆกินนมอีกวันละ สี่ถึงห้า กล่องแล้วก็กินขนมเป็นประจำคือเจริญอาหารมากมากเกินไปด้วยซ้ำทุกวันนี้เนี่ยน้องไม่สามารถนอนแล้วหลับได้นะครับคือพอเอนตัวลงนอนเนี่ยหายใจไม่ออกน้องก็เลยต้องนั่งหลับแทน ทีนี้ทุกครั้งที่พาน้องไปหาหมอก็เป็นไปด้วยความยากลำบากด้วยครับเพราะว่าการลุกการนั่งการยืนการขึ้นลงรถเนี่ยทำได้อย่างยากลำบากน้องน้ำหนักตัวเยอะทำให้น้องเองก็ไม่อยากไปหาหมอ ล่าสุดคุณปวีณารับเรื่องนี้แล้วนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะเตรียมประสานหาโรงพยาบาลแล้วจะให้การช่วยเหลือกันต่อไปครับ
โอ้โหอยู่อย่างยากลำบากด้วยนะครับแล้วก็กิน
ค่ะ
มือในความรู้สึกอะเวลากินเข้าไปแล้วมันไม่รู้สึกอิ่มก็ต้องกินเพิ่มกินเพิ่มนะฮะ
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็ต้องไปแก้ไขทางการแพทย์กันต่อไป
ครับ